เสม็ดสวย ช่วยกันบอกต่อว่าเกาะเสม็ดยังรอให้คุณไปเยือน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งได้ดำเนินโครงการเสม็ดสวยผ่านมาแล้ว 3 กิจกรรมด้วยกันนะคะสำหรับหนาวนี้ใครที่ยังไม่เคยมาเยือนเสม็ดหรือแม้แต่กระทั่งนักท่องเที่ยวที่คุ้นชินกันดีกับการมาเที่ยวเกาะเสม็ดก็สามารถที่จะวางแผนกลับมาเที่ยวเกาะที่สวยงาม แล้วก็เปรียบเสมือนไข่มุกแห่งภาคตะวันออกนี้ได้แล้วนะคะสำหรับหน้าหนาวนี้คนที่มาท่องเที่ยวเกาะเสม็ดนะคะ มาฟังกันค่ะว่าบรรดาผู้ประกอบการการท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่พักที่สำคัญบนเกาะเสม็ดเขาเตรียมโปรโมชั่นพิเศษไว้ให้ทุกท่านอย่างไรบ้างค่ะ
ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับหน้าหนาวนะฮะหรือที่เราเรียกว่า Winter Package นะครับของอ่าวพร้าวก็จะเริ่มราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับต่อคืน รวมอาหารเช้ารวม welcome drink รวมค่าเรือไปกลับนะครับแล้วก็มีผลไม้ต้อนรับในห้อง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำมัน รั่วของปตทนะฮะบัดนี้ ก็ทะเลของอ่าวพร้าวเนี่ย ได้มีความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำทะเลใสอ่าวพร้าวของเราเนี่ยเป็นหาดที่ค่อนข้างสงบ นะครับเงียบไม่มีสิ่งใดรบกวนนะฮะเป็นหาดที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวนะครับเนื่องจากบนหาดนี้มี รีสอร์ทแค่3รีสอร์ทเพราะฉะนั้นจะเป็นที่ที่ไม่พลุกพล่านนะครับเหมาะสำหรับการพักผ่อน
โปรโมชั่นเนี่ยของเราจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนนะครับ อันนี้ถ้าสนใจถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยให้ติดต่อไปที่ออฟฟิศกรุงเทพนะครับ อันนี้จะทางออฟฟิศกรุงเทพจะเป็นคนแจ้งเรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ ให้กับทางลูกค้าทราบครับ เพราะว่า โปรโมชั่นเนี่ย เปลี่ยนทุกๆเดือน จะมีลด 30% 20% 15%แล้วแต่ช่วงครับผม ตอนนี้เรามีการ renovate รีสอร์ทใหม่ ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีสร้างสระว่ายน้ำเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้ทะเลครับกลับมาสวยแล้วก็ใสสะอาดเหมือนเดิมแล้วครับ อาจจะยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ
อุทยานแห่งชาติเขาลำย่าหมู่เกาะเสม็ดเนี่ยมีหมู่เกาะทั้งหมดประมาณ 9 เกาะนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเกาะเสม็ดที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งขณะนี้ หลังจากที่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่ามีเหตุการณ์วิกฤตในเรื่องของน้ำมันนะครับที่เข้ามาบริเวณอ่าวพร้าวนะครับซึ่งเป็นด้านทิศตะวันตกของเกาะเสม็ดเนี่ยนะครับแล้วก็ได้มีการบูรณาการช่วยกันนะครับของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกับ ทุกภาคส่วนราชการนะครับร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ราษฎรและก็จิตอาสาทั้งหมดนะครับร่วมกัน กอบกู้เรื่องน้ำมันขณะนี้เกาะเสม็ดโดยเฉพาะที่อ่าวพร้าวน้ำมันเข้าเนี่ยปลอดภัย 100% นะครับแล้วก็เหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้มีหนังสือแจ้งให้ทางอุทยานแห่งชาติเขาลำย่าเนี่ยเปิดอ่าวพร้าวอย่างเป็นทางการ บริการนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผม
เสม็ดสวยช่วยกันบอกต่อว่าเกาะเสม็ดยังรอให้คุณมาเยือนเพราะว่าไข่มุกแห่งภาคตะวันออกนี้อยู่ได้ด้วยลมหายใจแห่งการท่องเที่ยวค่ะปิดท้ายโครงการนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของโครงการนะคะบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า PTTGC และขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะที่มาช่วยกันดูแลให้ทั้งความรู้มาเป็นวิทยากรจากมหาวิทยาลัยบูรพารวมไปถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมเสม็ดสวยทุกท่านค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ